ถ้าคืนนี้คุณต้องลุกไปเข้าห้องน้ำเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วนั่งนิ่งอยู่บนขอบเตียงพลางถอนหายใจเบาๆ คุณเคยถามตัวเองไหมว่านี่เรากำลังแก่จริงๆ หรือร่างกายกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงเรา ผมเคยคุยกับผู้ชายไทยธรรมดาคนหนึ่ง อายุ 60 ต้นๆกลางวัน เขาไปวัดนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน ดื่มเบียร์เบาๆ ตอนเย็นทุกอย่างดูปกติดี แต่พอตกกลางคืนชีวิตกลับไม่เหมือนเดิม ต้องตื่นฉี่บ่อย นอนหลับไม่ลึก เช้ามาเหนื่อยง่าย ใจไม่ค่อยมีแรง แม้แต่ความมั่นใจในฐานะผู้ชายก็เริ่มสั่นคลอน เขาไม่ได้ป่วยหนัก ไม่ได้ล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าสบายเหมือนเมื่อก่อน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อาการเหล่านี้ แต่คือการคิดว่าช่างมันเถอะ คงเป็นเพราะอายุ ผู้ชายไทยจำนวนมากเลือกเงียบ ไม่พูด ไม่ถาม และปล่อยให้ความไม่สบายเล็ก ค่อยๆ กัดกินคุณภาพชีวิตไปทีละนิด ทั้งการนอน การใช้ชีวิตคู่ ความสดชื่นและพลังใจ แต่ความจริงคือ ร่างกายผู้ชายหลัง 50 ยังไม่ได้หมดทาง มันแค่ต้องการให้เราเข้าใจมันมากขึ้น วันนี้ผมอยากชวนคุณค่อยๆ มองสัญญาณเหล่านี้ไปด้วยกัน และเริ่มต้นจากเรื่องพื้นฐานที่สุด ในส่วนแรกเราจะพูดถึงศัตรูเงียบที่ผู้ชายหลัง 50 มักมองข้ามโดยไม่รู้ตัว ตื่นฉี่คืนละ 2-3 ครั้ง คุณเคยหยุดคิดไหมว่ามันเป็นแค่เรื่องของอายุจริงหรือเปล่า ผู้ชายไทยจำนวนมากหลัง 50 มักปลอบใจตัวเองแบบนั้น บอกกับตัวเองว่าแก่แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้ ทั้งที่ในใจลึกๆก็รู้สึกแปลก นอนก็ไม่เต็มอิ่ม ลุกขึ้นมากลางดึกบ่อยๆ เช้าขึ้นมาก็เหมือนไม่ได้พักจริง บางคนเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนเคยนอนยาวจนถึงเช้า แต่เดี๋ยวนี้พอเงียบได้ไม่กี่ชั่วโมง ร่างกายก็ปลุกให้ลุกอีกแล้ว แค่เดินไปห้องน้ำก็รู้สึกงัวเงีย ใจหงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว หลายคนเริ่มวางแผนชีวิตจากห้องน้ำมากกว่า ความสุขของตัวเอง คิดจะไปค้างบ้านเพื่อน ไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือแม้แต่ไปวัดตั้งแต่เช้ามืด ใจก็เริ่มกังวล กลัวหาห้องน้ำไม่ทัน กลัวต้องลุกเดินบ่อย จนเสียมารยาท แต่ก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าบอกใคร แม้แต่ภรรยาที่อยู่ด้วยกันทุกวันเลยเลือกเก็บไว้เงียบๆคนเดียว ความจริงแล้วอาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ และไม่ได้เป็นเรื่องเล็กอย่างที่หลายคนคิด ต้นตอสำคัญอย่างหนึ่งคือต่อมลูกหมาก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนตัวช่วยควบคุมทางเดินปัสสาวะ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนท่อส่งน้ำในบ้าน ถ้ามีที่หนีบมาบีบท่อไว้ น้ำก็จะไหลไม่แรง ไหลสะดุด ต่อมลูกหมากก็คล้ายกัน เมื่ออายุมากขึ้น มันมีโอกาสบวมโตหรือระคายเคือง ทำให้ทางเดินปัสสาวะถูกบีบ น้ำปัสสาวะจึงออกไม่สุด ร่างกายเลยต้องสั่งให้คุณลุกไปเข้าห้องน้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่ทุกอย่างเงียบ และคุณควรได้พักผ่อน หลายคนพอได้ยินคำว่าต่อมลูกหมาก ก็ใจหาย กลัวว่าจะเป็นโรคร้ายแรงทันที ความจริงไม่จำเป็นต้องคิดไปไกลขนาดนั้น แต่อย่ามองข้าม เพราะนี่คือสัญญาณเตือนแรกที่ร่างกายผู้ชายส่งมาอย่างสุภาพ มันไม่ได้ตะโกน แต่มันค่อยๆกระซิบว่าระบบบางอย่างเริ่มทำงานไม่ราบรื่นเหมือนเดิม หากเราเข้าใจตั้งแต่ต้น ดูแลตั้งแต่ช่วงนี้ ชีวิตจะสบายขึ้นมาก ไม่ต้องทรมาน ไม่ต้องฝืน ไม่ใช่เพื่อจะกลับไปเป็นหนุ่มเหมือนวัย 30 แต่เพื่อไม่ให้ชีวิตลำบากโดยไม่จำเป็น เพื่อให้นอนหลับได้ดีขึ้น ใช้ชีวิตประจำวันได้คล่อง ไปวัด ไปเยี่ยมลูกหลาน หรือใช้เวลาสงบสงบกับครอบครัว โดยไม่ต้องพะวงกับห้องน้ำตลอดเวลา และเมื่อเราเริ่มเข้าใจศัตรูเงียบตัวนี้แล้ว คำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน คือร่างกายผู้ชายหลัง 50 ต้องการการดูแลแบบไหนถึงจะเหมาะ ซึ่งในส่วนถัดไปเราจะค่อยๆ คลี่คำตอบนั้นไปด้วยกันอย่างเข้าใจง่าย และเป็นขั้นตอน ผู้ชายหลายคนเข้าใจว่าต่อมลูกหมากเกี่ยวข้องแค่กับเรื่องปัสสาวะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นโดยเฉพาะหลัง 50 ความจริงมันลึกและกว้างกว่านั้นมาก ต่อมลูกหมากฮอร์โมนผู้ชาย และศักดิศรีในใจของผู้ชายเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น แบบที่ไม่ค่อยมีใครพูดตรงๆ เวลาที่คุณเริ่มเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ตื่นมาก็ไม่สดชื่น อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน บางวันรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่เคยสนุกเคยมีไฟในใจ แต่วันนี้กลับรู้สึกแผ่วลง คุณเคยสังเกตตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าช่วงหลังมานี้ ใจไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนเดิม หรือคุณแค่ปลอบใจตัวเองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอายุ ทั้งที่ลึกๆแล้วร่างกายกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง ฮอร์โมนผู้ชายที่ลดลงไม่ได้หายไปทันที แต่มันค่อยๆ ลดเหมือนไฟตะเกียงที่น้ำมันเริ่มน้อย แสงยังมีอยู่ แต่ไม่สว่างเต็มที่ทำให้ร่างกายเหนื่อยง่าย ใจหงุดหงิด และความมั่นใจค่อยๆ ลดลงโดยไม่รู้ตัว ผู้ชายไทยหลายคนเล่าให้ผมฟังว่า เวลานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนรุ่นเดียวกัน เสียงหัวเราะยังดังเหมือนเดิม แต่ข้างในกลับรู้สึกเงียบกว่าเดิม ใจไม่ค่อยคึกคักเหมือนก่อน หรือบางคนอยู่กับหลานอยากเล่นอยากอุ้มอยากวิ่งไล่ แต่ร่างกายกลับไม่ค่อยตอบสนอง เหนื่อย เร็ว ปวด เมื่อย ง่าย จนต้องนั่งดูอยู่ห่างๆ พร้อมรอยยิ้มที่แฝงความเสียดาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ และไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของร่างกาย ผู้ชายที่ค่อยๆ เกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งต่อมลูกหมากที่เริ่มทำงานไม่ลื่น ฮอร์โมนที่ลดลง และพลังชีวิตที่แผ่วลง หลายคนพอได้ยินคำว่าเรื่องฮอร์โมนก็คิดทันทีว่าต้องพึ่งยา ต้องรักษาอย่างจริงจัง ทั้งที่ความจริงไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจำเป็นต้องกินยา แต่ผู้ชายทุกคนควรเข้าใจร่างกายตัวเองให้มากขึ้น เมื่อเราเข้าใจเราจะไม่ตื่นตระหนก และไม่ปล่อยปละละเลยไปพร้อมกัน ร่างกายผู้ชายหลัง 50 ไม่ได้พัง แต่มันกำลังขาดบางอย่างที่เคยได้รับอย่างสม่ำเสมอมาก่อน เหมือนเครื่องยนต์ที่ยังใช้งานได้ดี แต่ต้องการน้ำมันที่เหมาะกับสภาพ ถ้าร่างกายเริ่มขาดวัตถุดิบ พลังชีวิตก็ย่อมลดลงโดยไม่รู้ตัว คำถามคือวัตถุดิบเหล่านั้นมาจากไหน และเราจะเติมให้ร่างกายอย่างอ่อนโยน โดยไม่ฝืนได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย เพราะสิ่งที่เข้าไปในร่างกายเราทุกวัน ตั้งแต่มื้อเช้าจนถึงมื้อเย็นกำลังมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิด และนี่เองคือจุดที่เราจะค่อยๆ เปิดมุมมองใหม่ไปด้วยกัน ว่าอาหารธรรมดาใกล้ตัวบางอย่าง อาจกลายเป็นผู้ช่วยเงียบๆ ที่พยุงพลังชีวิตของผู้ชายหลัง 50 ได้อย่างนุ่มนวล ซึ่งในส่วนถัดไป ผมอยากพาคุณก้าวต่อไปตรงนั้นอย่างสบายใจและเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อพูดถึงการดูแลต่อมลูกหมาก ผู้ชายหลายคนมักนึกถึงอาหารเสริมราคาแพง ยาจากต่างประเทศ หรือวิธีซับซ้อนที่ฟังแล้วรู้สึกไกลตัว ทั้งที่ความจริงผู้ช่วยสำคัญบางอย่างอยู่ใกล้กว่าที่คิด อยู่ในตลาดใกล้บ้าน อยู่ในครัวที่เราเข้าออกทุกวัน และอยู่บนโต๊ะอาหารที่เรานั่งกินกับครอบครัวมานาน หลายสิบปี ผลไม้ธรรมดาเหล่านี้ไม่ได้มีพลังเพราะความพิเศษลึกลับ แต่เพราะมันช่วยให้ร่างกายผู้ชายที่อายุมากขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้น เหมือนการช่วยแบ่งเบาภาระให้ระบบที่เริ่มเหนื่อยล้า และไม่คล่องตัวเหมือนเดิม กีวีเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมมักเล่าให้ผู้ชายวัย 60 ฟัง เพราะมันทำหน้าที่เหมือนน้ำเย็นที่ช่วยดับไฟ การอักเสบเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย หลายคนไม่รู้ว่าความอักเสบเหล่านี้ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ปวดชัดเจน แต่กลับเป็นตัวการที่ทำให้ต่อมลูกหมากระคายเคือง และทำงานติดขัดเมื่อร่างกายได้รับสิ่งที่ช่วยปลอบประโลมอย่างสม่ำเสมอ ความตึงเครียดภายในก็เริ่มคลายลงอย่างช้าๆ บลูเบอร์รี่อาจดูเป็นผลไม้เล็กๆ แต่สำหรับร่างกายผู้ชายหลัง 60 มันทำหน้าที่เหมือนเกราะบางๆ ที่ช่วยปกป้องเซลล์จากการเสื่อม เหมือนเหล็กที่ถ้าไม่เคลือบป้องกันไว้วันหนึ่งก็จะขึ้นสนิมโดยไม่รู้ตัว ผู้ชายหลายคนเคยสังเกตไหมว่า ช่วงหลังความจำไม่ค่อยดี เหนื่อยง่าย หรือรู้สึกว่าร่างกายฟื้นตัวช้าลงกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกับการเสื่อมภายในที่เรามองไม่เห็น ทับทิมเป็นผลไม้ที่ให้การบำรุงลึกกว่านั้น มันไม่ใช่เรื่องของพลังแบบฉับไว แต่เป็นการค่อยๆเติมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเลือดและฮอร์โมนทำให้ระบบภายในกลับมาสมดุลขึ้น ผู้ชายบางคนบอกผมว่าหลังดูแลตัวเองดีขึ้น เขาไม่ได้รู้สึกหนุ่มขึ้นทันที แต่รู้สึกมั่นคงขึ้น ใจนิ่งขึ้น และมีแรงอยากใช้ชีวิตมากขึ้น แตงโมเป็นผลไม้ที่คนไทยคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก ความหวาน สดชื่น และน้ำจำนวนมากของมันช่วยล้างระบบภายในอย่างอ่อนโยน เหมือนการเปิดทางให้น้ำไหลสะดวกขึ้น หลายคนที่ตื่นฉี่กลางคืนบ่อยๆ อาจไม่เคยคิดว่าการได้รับน้ำในช่วงเวลาที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายจัดการของเสียได้ดีขึ้น แล้วก็มะเขือเทศ ผลไม้ธรรมดาที่อยู่ในแกง อยู่ในน้ำพริก อยู่ในอาหารไทยแทบทุกบ้าน กลับเป็นตัวเอกสำคัญของสารที่ช่วยดูแลต่อมลูกหมากโดยตรง สิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ต้องกินแบบพิเศษ แค่ปรุงสุกในอาหารที่เราคุ้นเคยก็เพียงพอ สิ่งสำคัญคือ ผลไม้เหล่านี้ไม่ได้เรียกร้องให้คุณเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด ไม่ต้องเลิกกินข้าว ไม่ต้องอดของโปรด ไม่ต้องฝืนตัวเอง เพียงแค่ค่อยๆเติมเข้าไปในมื้ออาหารประจำวัน กินคู่กับข้าวไทยที่คุ้นเคย ร่างกายก็จะได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสม คุณเคยคิดไหมว่าของธรรมดาที่คุณกินมาตลอดชีวิต อาจกำลังช่วยหรือกำลังขัดขวางร่างกายอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผลไม้ไม่ใช่ยา และไม่ใช่คำสัญญาว่าจะรักษาอะไรได้ทันที แต่มันทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยเงียบๆที่คอยพยุงให้ระบบต่างๆทำงาน ไม่หนักเกินไป เมื่อร่างกายทำงานง่ายขึ้น ความไม่สบายหลายอย่างก็เริ่มเบาลงเอง และเมื่อเราเริ่มเห็นว่าผลไม้แต่ละชนิดมีบทบาทแตกต่างกันอย่างไรคำถามถัดไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เราควรกินอย่างไร กินตอนไหน และกินแบบไหนให้เหมาะกับผู้ชายไทยวัย 50 ขึ้นไป เพื่อให้ได้ประโยชน์โดยไม่รบกวนร่างกาย ซึ่งในส่วนต่อไป ผมจะพาคุณค่อยๆ ดูวิธีใช้ผลไม้เหล่านี้ในชีวิตจริงอย่างพอดี สบายใจและไม่ฝืนตัวเอง เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าผลไม้ธรรมดาสามารถช่วยพยุงร่างกายผู้ชายหลัง 50 ได้ คำถามสำคัญถัดมาคือ ควรกินอย่างไรให้เหมาะ เพราะสำหรับวัยนี้ปริมาณไม่ใช่เรื่องใหญ่ เท่าจังหวะเวลาผู้ชายไทยหลายคนเคยชินกับความคิดว่าของดีต้องกินเยอะ แต่ความจริงร่างกายที่อายุมากขึ้นต้องการความพอดีมากกว่า การกินถูกเวลา เหมือนการเติมน้ำมันตอนเครื่องยังไม่แห้ง ไม่ใช่รอให้เครื่องสะดุดแล้วค่อยเติม กีวีเป็นตัวอย่างที่ดี มันช่วยปลอบประโลมระบบภายในได้ดี ถ้ากินหลังอาหารเช้าเบาๆ แต่ถ้ากินตอนท้องว่าง บางคนกลับรู้สึกแสบท้องหรือไม่สบาย ซึ่งทำให้หลายคนเลิกกินไปทั้งที่มันอาจเป็นผู้ช่วยที่ดี มะเขือเทศก็เช่นกัน ถ้านำไปต้ม แกง หรือทำซุป ใส่น้ำมันนิดเดียวตามแบบอาหารไทย ร่างกายจะดูดซึมสิ่งดีๆ ได้ง่ายกว่าการกินดิบๆ แบบฝืนใจ แตงโมเป็นผลไม้ที่สดชื่นและช่วยล้างระบบได้ดี แต่จังหวะสำคัญคือควรกินช่วงกลางวัน หรือบ่ายต้นๆ ไม่ใช่ช่วงดึก เพราะผู้ชายหลายคนที่ตื่นฉี่กลางคืนบ่อย ยิ่งกินน้ำมากก่อนนอน อาการก็ยิ่งรบกวนการพักผ่อนโดยไม่จำเป็น คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคืนที่กินผลไม้หรือดื่มน้ำดึกๆ คุณต้องลุกบ่อยกว่าปกติหรือเปล่า ส่วนทับทิมนั้นให้คุณค่าลึกแต่ไม่จำเป็นต้องมาก แค่ครึ่งแก้วก็เพียงพอ โดยเฉพาะผู้ชายที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ควรระวังไม่ใช่เพราะทับทิมไม่ดี แต่เพราะร่างกายแต่ละคนรับได้ไม่เท่ากัน การกินอย่างมีสติคือการฟังร่างกายตัวเองไม่ใช่ทำตามคนอื่นอย่างเดียว ภาพที่ผมชอบนึกถึงคือ มื้อข้าวที่ผู้ชายไทยนั่งกินกับครอบครัว กินข้าวกับแกงง่ายๆ หลังกลับจากวัดหรือหลังเดินเบาๆตอนเช้า ผลไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะไม่ใช่ของพิเศษ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ค่อยๆดูแลกันไปทุกวัน นี่คือการดูแลสุขภาพที่ไม่ตึงไม่เครียด และไม่แยกตัวออกจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำเบาๆ แต่สำคัญมาก หากวันใดคุณสังเกตว่าปัสสาวะมีเลือดปน หรือมีอาการผิดปกติชัดเจน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก ควรไปพบแพทย์เพื่อให้ตรวจอย่างเหมาะสม และถ้าคุณมียาที่แพทย์ให้ใช้อยู่แล้ว ห้ามหยุดเอง เพียงเพราะรู้สึกดีขึ้นจากการดูแลตัวเอง การกินดีเป็นการเสริม ไม่ใช่การแทนที่การรักษา เมื่อเรากินอย่างเข้าใจ ร่างกายจะค่อยๆ ตอบสนองอย่างซื่อสัตย์ และเมื่อระบบภายในเริ่มทำงานราบรื่นขึ้น สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่เรื่องปัสสาวะ แต่รวมถึงพลังชีวิตและความมั่นคงในใจ ซึ่งจะพาเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญว่า เมื่อร่างกายเริ่มกลับมาสมดุลแล้ว ผู้ชายหลัง 60 จะใช้พลังนั้นดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรให้มีคุณค่าและไม่ฝืนตัวเอง ซึ่งในส่วนถัดไป ผมอยากชวนคุณคิดต่อในมุมนี้อย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่ออายุเลย 60 หลายคนเริ่มรู้สึกเหมือนร่างกายไม่อยู่ข้างตัวเองเหมือนเดิม จึงพยายามฝืนพยายามสู้กับวัย ด้วยความคิดว่าถ้าไม่พยายามมากกว่านี้ เดี๋ยวก็แย่ลง แต่ประสบการณ์ที่ผมเห็นจากผู้ชายไทยจำนวนมากบอกว่า แนวทางนั้นมักทำให้เหนื่อยใจมากกว่าดีขึ้น ความจริงแล้วการฟื้นพลังของผู้ชายหลัง 60 ไม่ใช่เรื่องของการสู้ แต่เป็นเรื่องของการอยู่กับวัยอย่างฉลาด ยอมรับว่าร่างกายเปลี่ยน แต่ไม่ยอมปล่อยให้มันทรุดโดยไม่ดูแล ผู้ชายหลายคนเริ่มเห็นความแตกต่างเล็ก เมื่อเขาเลิกฝืน เลิกคาดหวังว่าจะต้องแข็งแรงเหมือนตอนหนุ่ม และหันมาใส่ใจสิ่งพื้นฐานในชีวิตประจำวันมากขึ้น ภาพที่ผมเห็นบ่อยคือผู้ชายวัยเดียวกับคุณที่กลับมาเดินวัดตอนเช้าได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำ นั่งฟังธรรมจนจบ โดยไม่ต้องขยับตัวบ่อย หรือบางคนแค่ได้นอนหลับคืนเดียวแบบไม่สะดุ้งตื่น กลางดึกเช้ามาก็รู้สึกว่าทั้งวันเบาขึ้นอย่างน่าประหลาด พลังที่กลับมาไม่ใช่พลังแบบคึกคะนอง แต่เป็นพลังที่มั่นคงทำให้มีแรงคุย มีแรงหัวเราะ และมีแรงอยู่กับคนรอบตัวโดยไม่รู้สึกฝืนใจ คุณเคยสังเกตไหมว่าช่วงไหนที่นอนดีใจก็จะดีตามไปด้วย และเมื่อใจดีร่างกายก็มักตอบสนองดีขึ้น หลายคนมักมองหาเคล็ดลับพิเศษ สูตรลัด หรือวิธีที่ได้ผลเร็ว แต่สิ่งที่ช่วยผู้ชายหลัง 60 ได้จริง กลับเป็นความสม่ำเสมอ การทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆอย่างไม่เร่ง ไม่กดดันตัวเอง เช่น กินอาหารให้ตรงเวลา เลือกของที่ย่อยง่าย เดินเบาๆทุกวัน หรือพักผ่อนให้พอ สิ่งเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่เมื่อทำต่อเนื่อง ร่างกายจะค่อยๆฟื้นตัวในแบบของมันเอง ผมมักบอกผู้ชายที่มาปรึกษาว่า ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ครบในวันเดียว แค่เริ่มจากหนึ่งอย่างที่ทำได้จริง แล้วให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ความเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆสะสมจนคุณรู้สึกได้โดยไม่ต้องนับวัน คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ถ้าคืนนี้คุณนอนหลับได้ยาวขึ้น คุณอยากเริ่มเปลี่ยนอะไรเล็กๆ เพื่อให้คืนพรุ่งนี้ดีขึ้นอีกนิด การฟื้นพลังแบบไม่ฝืนคือการให้เวลาร่างกายได้ปรับตัว และเมื่อเรามองเห็นว่าการดูแลตัวเองอย่างพอดีช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง คำถามสุดท้ายที่เหลืออยู่คือ เราจะสรุปบทเรียนทั้งหมดนี้อย่างไร และใช้มันพาตัวเองก้าวต่อไปในช่วงชีวิตหลัง 60 ด้วยความมั่นใจ ซึ่งในส่วนถัดไป ผมอยากชวนคุณทบทวนสิ่งที่เราได้คุยกันทั้งหมดอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนคุณหยุดคิดสักนิด และมองย้อนกลับไปอย่างใจเย็น สุขภาพผู้ชายไม่ใช่เรื่องน่าอาย และไม่ใช่เรื่องที่ต้องเก็บเงียบไว้คนเดียว มันคือความรับผิดชอบต่อตัวเอง ต่อคนที่เรารัก และต่อชีวิตช่วงหลัง 60 ที่ยังมีค่าอีกมาก สิ่งที่เราได้คุยกันทั้งหมดเนี่ยอาจสรุปได้ง่ายๆเนี่ยเป็น 3 แกนที่เชื่อมโยงกัน แกนแรกคือการเข้าใจสัญญาณของร่างกาย อาการตื่นฉี่กลางคืน เหนื่อยง่าย ใจไม่ค่อยมีแรง ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือภาษาที่ร่างกายใช้บอกเราว่า บางอย่างเริ่มไม่สมดุล คุณเคยฟังสัญญาณเหล่านี้อย่างจริงจังบ้างหรือเปล่า หรือคุณเลือกจะกลบมันด้วยคำว่าอายุ แกนที่ 2 คือการเลี้ยงร่างกายให้ถูก ไม่ใช่ด้วยของแพง ไม่ใช่ด้วยความคาดหวังเกินจริง แต่ด้วยอาหารธรรมดา จังหวะการกินที่เหมาะสม และการดูแลแบบพอดี ร่างกายผู้ชายหลัง 60 ยังตอบสนองได้ดี ถ้าเราให้สิ่งที่มันต้องการอย่างสม่ำเสมอ และแกนสุดท้ายคือการดูแลต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำวันสองวันแล้วหวังผลใหญ่ แต่คือการเลือกดูแลตัวเองในทุกวันเล็กๆ ที่ผ่านไป การนอนให้พอ การเดินเบาๆ การกินอย่างมีสติ และการไม่ละเลยอาการผิดปกติ เมื่อทั้ง 3 แกนนี้เดินไปด้วยกันชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืน ผมอยากฝากข้อความสั้นๆ ไว้กับคุณ ร่างกายคุณยังไม่ยอมแพ้ มันแค่รอให้คุณหันมาฟังมันมากขึ้นอีกนิด คุณจำเป็นต้องสมบูรณ์แบบไหม ไม่เลย แค่เริ่มจากการใส่ใจตัวเองอย่างจริงใจ ก็เพียงพอแล้ว หากวันนี้คุณได้ประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้ ลองนึกถึงเพื่อนผู้ชายวัยเดียวกัน ที่อาจกำลังเงียบกำลังเหนื่อย หรือกำลังคิดว่าไม่มีทางเลือก การแบ่งปันคือการดูแลกันแบบไม่อาย เพราะสุขภาพผู้ชายเนี่ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัวคนเดียว แต่มันคือเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีคุณค่าในทุกช่วงวัย